อีกหนึ่งเรื่องฮอตในช่วงนี้ครับ เรื่องราวของพี่อาทิตย์ริว
ก็เป็นพระเอกยุค เก้าสิบ จะบอกว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับเขาเพราะว่าพี่ชอบดูหนังเรื่อง
อืม
สามศูนย์สาม หัวกาอาฆาต <laughs> เขาเป็นพระเอกไง แล้วก็ปรากฏว่าหายหายไปจากวงการบันเทิง กลับมาด้วยบริบทที่ว่าไร้บ้านนอนข้างถนน นอนตามป้ายรถเมล์ไม่มีข้าวกิน
ครับ
ต่างๆนานาพอกลับมาจากการสัมภาษณ์จากสื่อหลายๆอันก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็คิดถึงมากๆกับพระเอกคนนี้ ล่าสุดบอกเลยว่าเปิดตัวเปิดใจด้วยตัวเองเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นมาด้วยอะไรยังไงกับการ exclusive กับพวกเรา
ใช่เลยครับ เห็นว่ามีโอกาสได้นั่งรถรถยนต์รุ่นที่เขาเคยใช้สมัยวัยรุ่นด้วยนะเปิดใจอย่างแรกเลยคนก็ถามมาเยอะ
อืม
อันนี้ก็พูดจริงๆนะว่าเฮ้ยสมัยนั้นเป็นพระเอกทำไมถึงไม่มีเงินเก็บทำไมถึงตกอับแบบนี้ได้ครับพี่
จ้ะ ถามเลยค่ะ เชิญค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเสียคนได้ไหมอ่ะถ้าถามว่า
เสียคนไหม
อืม
ถามว่าเสียคนไหมไม่ได้เสียคน แต่แค่ว่าเงินหมดไปกับการที่ตอบสนองตัวเอง ตอบสนองในสิ่งที่เราขาดหายไปอย่างเช่นความสุขพอเวลาผมมีเงินนะผมผมจะเอาเงินให้ยายเอาเงินให้ตาเขาไม่เอาอ่ะพอเขาไม่เอาเสร็จผมก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรผมก็เลยมาลงที่รถเพราะว่าอ่ะมันก็สามารถซื้อความสุขให้ผมได้เลือกที่ออกมาเพราะว่าหนึ่งอยากจะใช้ชีวิตส่วนตัวอยากจะใช้ชีวิตแบบเหมือนคนทั่วไปการทำมาหากินทั่วไปที่ไม่ใช่ว่าได้เงินง่ายๆมันง่ายเกินไปมันมันมาทั้งชีวิตแค่ไปยืนตรงนั้นถ่ายรูปนี้อ้าวได้แล้วได้ตังค์แล้วมันไม่ท้าทายผมผมเนี่ยกับกับเพื่อนกับน้องผมเป็นผมเป็นแบบไม่ต้องเดี๋ยวพี่ให้พี่จ่ายเองพี่เลี้ยงก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่สภาพเนี้ยเลยเละสองปีหมดไปสองล้าน
อืม อ๋อ ครับ อ่ะเรียกว่าเราอ่ะไม่มีชีวิตในวัยเด็กได้ไหม
ใช่เราวิเคราะห์ถูก
ถูกไหมเท่าที่ฟังอืม
ถูกเลย ก็คือว่าไม่ได้มีโอกาสเป็นเด็กเลย
อืม
พอแบบปุ๊บปั๊บวัยรุ่นปั๊บทำงานทันทีหน้าที่เป็นตารางเลยเติร์ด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 วันนี้ไปนี่วันนี้ต้องหลับนะต้องนอนต้องพักผ่อนให้เต็มที่หน้าตาจะได้สดใสนะอย่าไปกินมากเกินไปนะเราเราเราต้องอยู่ในภาพที่เขาเห็นแล้วให้ดูดีแค่นั้นเองผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นตัวเองเก็บไหม
มากเกินไปใช่ปะ
เก็บกดไหมความสุขมันหายไป
อืม ครับ
ยี่สิบปีเป็นไอริวทำบ้าง
อ่า
อะไรที่ไม่เกินแบบเวลาส่วนตัวผมมากอะไรเงี้ย
เรียกได้ว่ากลับมาแบบด้วยการเป็นตัวเองกลับมาในวงการด้วยการที่เราเป็นตัวเองเป็นริวของจริงเป็นริวแบบอ่าใช่ไหม
ครับ ริวครึ่งหนึ่งกับเป็นตัวเองครึ่งหนึ่ง
อ่า balance ให้ดี
balance ไว้ว่าในหน้าที่การงานก็ก็ทำดีๆเพราะว่าเยาวชนดูเยอะ
ครับ
แฟนคลับติดตามเยอะ
ครับ
เราก็อย่าไปทำอะไรให้เขาเป็นห่วง
อืม
เอาหนักคุณเร็วอะไรก็ตามที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปจะดีร้ายชั่วดียังไงก็ตามผ่านไปแล้วณปัจจุบันนี้อะไรก็ตามกำลังจะกลับมาเนี่ยก็อยู่ที่ตัวเราการกระทำของเราเท่านั้นแหละจะลิขิตชีวิตในอนาคต
ใช่เลยเห็นด้วยกับที่พี่กี้พูดทุกอย่างเลยนะฮะแต่ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือแน่นอนว่าเพื่อนพ้องในวงการเมื่อ
อืม ครับ
ยี่สิบ ปีก่อน ก็ต้องมีอยู่แน่นอนนะฮะไม่ว่าพี่ตั๊กบริบูรณ์ที่เมื่อวันก่อนชวนมาถ่ายแบบใช่ไหมพี่
ใช่
ล่าสุดมาอีกหนึ่งคนครับ ไม่เจอกันนานเกือบ ยี่สิบ ปี เขาคนนี้ยอมนั่งรอในรถ สอง ชั่วโมงเพื่อจะออกมาเซอร์ไพรส์พี่
โอ้เก่งเมธานั่นเองค่ะอะไรยังไงเชิญค่ะ
โหคิดถึงพี่ริวมากๆเลย
กอดทีเนี้ย
โอ้โหคิดถึงสิบกว่าปีอะคิดถึงมากแล้วก็เป็นห่วงแกมากแกอยู่ตรงไหนเนี่ยคือหาบงเบอร์แกไม่เจอเลยตอนนี้แกกลับมาแล้วผมดีใจอะมันมันเหมือนอาจารย์ในยุคยุคผมอะพี่คือพี่อะเออก็พี่รุ่นพี่ผมพี่ตาบอยสเกลอย่างเงี้ยผมนี่จะเป็นน้องเล็กคือเอางี้ดีกว่าพี่พี่ริวอยากให้ผมช่วยช่วยอะไรพี่ริวอยากทำอะไรถ้าน้องคนนี้ช่วยได้พี่น้องพร้อมช่วยเลยพี่พี่อยากทำธุรกิจอะไรที่มันไม่เหนือเหนือบากกว่าแรงแต่ผมอยากให้พี่กลับมาผมว่าคนแบบพี่อะถ้าพี่กลับมาพี่ไม่เคยลืมใครตอนพี่พี่เป็นพระเอกพี่ก็เป็นแบบนี้คือในในใจพี่อะมันมีบารมีในความดีอะ
ถ้าผมจะขอนะดีใจที่ น้องผม โตแล้วแล้วก็มีครอบครัวถ้าผมจะขอหนึ่งก็คือเลี้ยงลูกดีๆสอนลูกดีๆว่าอย่าไปทำอย่างนั้นอีก
ครับ
อย่าเป็นตัวอย่างแบบให้ลูกเราที่
ไม่ดี
รักกันเหมือนเดิม
ครับพี่
แล้วก็ขอให้ทำอะไรก็แล้วแต่มีสติสติจะนำพาทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปผ่านพ้นไปได้
อะไรก็ตามอย่างที่ย้ำอีกทีนะคะเรื่องราวต่างๆนานาในชีวิตมนุษย์เราอ่ะมีมีขาวมีดำปะปนกันไปมีพลาดมีดีเพราะฉะนั้นแล้วสติในเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตการทำงานนั่นสำคัญที่สุดมาก
เห็นด้วยเลยนะครับแต่ยังไงก็ตามสิ่งที่สวยงามแบบเพื่อนมิตรภาพก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ
ถูกต้องแล้วค่ะ